นี่มันเหมือนลิง เจ้ามันอยู่ไหมแค่นั้นแหละดูแค่นั้นนะลูกนั่นถ้าเอาใจอยู่เอาจิตอยู่เอาความคิดอยู่ นั่นแหละลูกนั่นก็คือธรรมเลยนะ นิ่ม นิ่ง สุขเย็นสบาย ถ้ามันอยู่ได้ก็เป็นอย่างนั้นลูกนั่น ไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปเข้าคอร์สไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนักกันคุมใจให้ตัวเองให้มันอยู่นั่นนะ ทั้งวี่ทั้งวันก็เอาที่ลูกนั่นดูใจที่ลูกนั่น ปากมันพูดไปแต่ใจมันว่ายังไงเห็นไหมล่ะ เวลาปากมันพูดใจมันคิดยังไง เวลามันแสดงอากัปกิริยาอากัปกิริยาอย่างนี้อย่างนี้ด้วยมายาหรือไม่ใจมันคิดยังไงเขาก็ต้องรู้มันด้วยนะ มันพูดอย่างนี้มันปรุงมันแต่งอย่างนี้เนี่ยมันมันออกจากใจตัวนั้นใจตัวนั้นมันยึดมันถือไหมมันไปตามกันไหมนั่น มันต้องรู้ของมันลูกต้องใช้สติใช้ปัญญาจริงๆตั้งสติไว้ให้มัน ล้มสติมันล้มก็ดึงขึ้นมาใหม่ หมายถึงตัวรู้มันล้มลง มันเพอเพอ ไปมันหลงหน้าลืมหลังดึงขึ้นมาใหม่ มีสติรู้ตัวอยู่นั่นน่ะ อย่าให้มันออกไปง่ายๆคุ้มมันอยู่อย่างนั้นแหละ ทั้งวี่ทั้งวันยืนเดินนั่งนอนพูดชี้ดื่มทำเอาตัวนี้ก่อนลูกเรื่องอื่นอย่าไปพูดถึง คุมใจของตัวเองให้อยู่ ให้มันอยู่ในกรอบ ของคุณศีลคุณธรรมเสียก่อน การภาวนาต้องเป็นอย่างนั้น นี่พูดให้ลูกหลานฟัง เพราะพระเจ้าไม่ได้สอนอย่างอื่นลูกสอนลงที่ใจตรงเดียวตรงที่มหาเหตุตรงนั้นเนี่ย มันจะคิดถึงใครมันจะเกลียดใครมันจะชังใคร มันจะจองล้างจองหวานผานจองกรรมจะเป็นกับใครมันรู้ที่ใจตรงนั้นแหละ พอถึงกาลเวลาร่างกายมันก็แตกสลายใจมันยึดมันถือไม่แหละ นี่แหละที่ว่าทำให้คน เป็นเป็นคนได้ยากทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ได้ยากนะ ยิ่งทำให้มนุษย์เป็นพวกกายทิพย์เทวบุตรเทวดายิ่งทำได้ยากนะลูกนะ สร้างสลายร้อยหลังพันหลังแต่ใจเป็นยังไงล่ะ เราต้องรู้ที่ตรงใจของเรานั่นไม่มีเจตนาลามกจกเปรตแอบแฝงอยู่ไหม นี่แหละเรื่องของเรื่องมันไปกล่าวครูบาอาจารย์ตรงนั้นตรงนี้มันมีแอบแฝงไหมไอ้ใจตัวนั้นน่ะ มีอะไรลึกลับซับซ้อนอยู่ในใจของตัวเองไหมเนี่ยถ้ามันไม่ชอบมามาคนก็เตรียม ประหัตประหารมันสิลูก เอาสติตัวนั้นแหละเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สำคัญฆ่ามันเนี่ยมันออกมาเป็นพันลูกก็จะมีความสุข ไปไหนมาไหนก็มีความสุขลูกมันความคิดไม่ได้บีบคั้นในจิตในใจอีกแล้ว ตัวใครตัวมันเนี่ยอย่าไปคิดว่าครูบาอาจารย์นั้นจะช่วยเราได้ หรือ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นจะช่วยเราได้ไม่มีทางลูก ผัวเมียก็ช่วยกันไม่ได้หรอกลูกมัน เป็นหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละคนเพราะพระพุทธเจ้าพระบัญญัติว่าอติเหตุโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน มันพึ่งกันไม่ได้นะลูกนะผัวก็พึ่งเมียไม่ได้เมียก็พึ่งผัวไม่ได้หรอกพอถึงช่วงนั้นในช่วงที่มันหน้าสิวหน้าขวานมันต้องพึ่งตัวเอง นั้นการฝึกหัดอบรมบ่มนิสัยในการใช้สติดูใจนี้จึงเป็นมหาเหตุที่ยิ่งใหญ่ เวลาที่ร่างกายจะแตกสลายนี่ใจมันจะเป็นยังไงเราพอที่มีสติ เอาใจอยู่ไหม หรือว่าเปรตผีมันจะสิงในจิตในจิตหัวจิตหัวใจก่อนที่ตาย หรือว่าสัตว์เดรัจฉานมันสิง ถ้าสัตว์เดรัจฉานมันสิงเราก็ตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่น ถ้าสัตว์นรกสิงมันก็ตายไปเป็นสัตว์นรก ถ้าเปรตสิงมันก็ตายไปเป็นเปรตก็แล้วแต่ ให้พุทธะสิงที่ลูก ให้พวกกายทิพย์เทวเทวดาสิงที่ลูก ที่เป็นสมาธิที่มีพุทธธรรมสังฆะนั่นเอาตัวนั้นเป็นตัวสิงสถิตในใจให้ได้นั่น มันขยัน อย่าขี้เกียจขี้ค้านทำอะไรอยู่ก็ตามอ่านหนังสือหนังหาอยู่ก็ตามทำอะไรอยู่ก็ตามทำกิจอะไรอยู่ก็ตามกวาดวิหารอะไรก็ตาม หรือมีการงานทำก็ตามทำไปแต่สตินั้นอย่าอย่าห่าง ดูใจนั่นมันคิดอะไรมันนึกมันตึกมันตองอะไรนั่น ดูจิตนั้นมันนึกมันตึกมันตองอะไรและดูใจมัน มันไปตามจิตไหม ดูจิตมันนึกมันตึกมันตองอะไรมันคิดเรื่องอะไรแล้วดูใจว่ามันกระเพื่อมไปตามจิตไหม ควบคุมให้มันอยู่นะลูกนะมันก็อยู่สบาย ถ้ามันทำถ้าทำก็อยู่สบายนะ มันทำไม่ได้ได้ยากอยู่แต่ว่ามันก็พอทำได้ เพราะว่าใจตอนนี้มันเป็นมหาเหตุมันมันเกิดก่อนเรา ชอบว่ามันเกิดก่อนร่างกายก็ถูกนะลูกนะ ทำไมจึงพูดอย่างนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าการปฏิสนธิวิญญาณใจเกิดก่อน มันเป็นก้อนก้อนเดียวก้อนใหญ่ๆ เป็นก้อนก้อนเดียวก่อนที่จะมาแตกเป็น ขาเป็นแขนเป็นหัวเป็น หูเป็นตาขึ้นมา มันเป็นก้อนเดียวก้อนนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าก้อนใจ ใจเกิดก่อนอ๋อตอนนั้นจริงลูกนะ เมื่อใจมันเกิดก่อนแล้วพอมันแตกเป็นแขนเป็นขาแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันก็รวมลงที่ใจเท่าเก่าไอ้ตัวที่มันเกิดก่อนมันอยู่ข้างใน ไอ้ตัวแขนตัวขานี่มันเกิดทีหลังลูก มันมาหล่อหลอมมันมาครอบ ตัวเนื้อที่เป็นดวงใจเอาไว้นั่น ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ที่เรามองไม่เห็น เราเห็นแขนเห็นขาเห็นตาหน้าตาของตัวเองเห็นหนังเห็นนี่ เราไม่เห็นใจนี่ แต่ว่าใจมันเกิดก่อนเราใช่ไหมลูกเมื่อใจมันเกิดก่อนเรานี่ เราจึงบังคับมันยาก บางทีว่าเกลียดเขาใจมันก็ยังไม่ยอมมันก็ยังรักเขาอยู่นะ พอใจที่ใจใจตอนนั้นว่าเกลียดเขา ปากมันบอกว่ารักเขามันก็ไม่ยอมเพราะใจมันเกลียด ใจเท่านั้นเป็นเป็นมหาเหตุใหญ่จริงลูกนะมันลำบากจริงๆ แต่ทำได้ถ้าผู้นั้นมีสัจจะความจริง นี่แหละ สัจจะความจริงตัวนั้นลูกสามารถที่จะ สอนใจรักษาใจ ให้อยู่ในกรอบของคุณงามความดีได้ ถ้ามีสัจจะก็ไม่สามารถที่จะรักษาใจได้ ต้องมีสัจจะความจริงจริงๆจึงจะสามารถรักษาใจของลูกของหลานได้ ไปไหนมาไหนก็อยู่สบายเพราะใจบริสุทธิ์ สมควรไม่สมควรใจมันจะรู้ของมัน เพราะไม่มีเปรตไม่มีผีบีบบังคับในจิตในใจของลูกของหลานอีก รักก็สักแต่ว่ารักชังก็สักแต่ว่าชัง ด้วยกับกิริยาที่ไม่เข้าสู่ใจ จะเป็นปกติแห่งใจที่สว่างไสวด้วยสัจจะความจริง ถ้าไม่มีสัจจะความจริงยากมากที่จะใจบริสุทธิ์ ยากมากที่จะสอนใจของตัวเองได้ เพราะใจตอนนั้นมันปัดแป่งมันเกิดก่อนลูกก่อนหลานมันต้องโสสุดกับมัน มันต้องเอาชีวิตแลกจึงจะสามารถสอนใจได้ นี่เรื่องของเรื่องมันนี้พระพุทธเจ้าว่าสอนใจนี่มันสอนยาก แต่ว่ามันก็ไม่เหลือวิสัยนะลูกนะ ถ้าลูกเจตนาดีที่จะสอนใจตัวเองก็เอาที่ลูกพากันสอนที โอ้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาก็จริงอยู่แต่มันก็สอนได้นะ